กลิ่นส้มมากลิ่น rum ผมเจอ แต่ว่ากล้วยเนี่ยหรือ banana ที่เขาเขียนไว้เนี่ย ยังไม่เจอ ผมมีความรู้สึก รับรสได้คือมันไม่เปรี้ยวครับ อืมแล้วก็จะมี rum กลิ่น rum อะนะ มี สวัสดีครับ พบกับชิมชมดมกาแฟ by ครัว มทหนึ่งกับผมนายเอี่ยวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน EP นี้ผมก็จะมีกาแฟไทยดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปชมกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ช่องครัวมทหนึ่งกันด้วยนะครับ เพราะว่าชิมชมดมกาแฟของเราเนี่ยอยู่ในช่องครัวมทหนึ่งนี้นะครับ กาแฟไทยดีๆที่ผมเอามาแชร์ เอามาชงที่จะมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เป็นกาแฟตัวนี้เลยนะครับ นี่หน้าซองเป็นรูปส้มชัดเจน ที่เอาตัวนี้มารีวิวว่าผมสนใจมากนะ เป็นกาแฟที่มาจากบ้านดอยล้านครับ ตำบลวาวี อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงรายนะครับ ต้องต้องบอกว่า เอ้ย ดอยล้านอยู่แถวไหน อยู่ใกล้ๆกับดอยช้าง จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นแหล่งปลูกกาแฟชื่อดังของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่า กาแฟชนิดนี้เป็นอาราบิก้านะครับ เขาเป็น natural process หรือ dry process นะครับ แล้วก็จะตากแห้งนะ ให้แห้งแล้วก็หวานตามธรรมชาติเลย เบอร์รี่นะนะเขาบอกว่าความหวานตามธรรมชาติของเบอร์รี่นะครับ ก็จะเข้าเนื้อเมล็ดกาแฟเนี่ยนะครับใช้เวลาทำเนี่ย กระบวนการนี้ประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ แล้วก็เป็นสายพันธุ์ Typica Catuai นะครับ แล้วก็ปลูกที่ดอยล้านวาวีเชียงรายนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ พัน ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลนะ ที่ผมนำมาวันนี้และสิ่งที่ผมสนใจมากคือ taste note ของเขาที่เขาเขียนเอาไว้หน้าซองนะครับ มันจะมีทั้งส้มนะ เบอร์รี่สดนะครับ กล้วยแล้วก็ rum นะ มีอยู่สี่อย่าง ซึ่งผมบอกว่า taste note กลิ่นรสชาติตรงนี้มันไปคนละทิศคนละทางเลย มันน่าสนใจมากนะครับ ระดับการคั่วของเขาก็คือเป็นคั่วอ่อนนะครับช่วงหลังเนี่ยผมก็จะได้กาแฟแบบคั่วอ่อนมา เพราะว่าไอ้กาแฟคั่วอ่อนเนี่ยมันจะมีความเป็น fruity จะมีความเป็นกลิ่น taste note ที่มันจะ มีเป็นเอกลักษณ์ของผลไม้อะไรต่างๆมานะครับ แต่ก็ไม่ลืมนะ เดี๋ยวผมก็จะมีพวกกาแฟคั่วกลางคั่วเข้มมาฝากกันด้วยใน อี พี ต่อๆไปก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะได้รสชาติของผลไม้เปรี้ยวนะครับ เขาบอกเอาไว้นะฮะ body ชัด มีความหวานฉ่ำครับ ไม่ต้องพูดมากละ เราไปชงกันเลยครับ เอาละครับ เรามาชงกันเลยนะ เหมือนเดิมนะครับ ใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัม วันนี้ผมใช้ตัว วันนี้ผมใช้ตัวปั่นแบบโบราณนะฮะ ก็พอมันเป็นคั่วอ่อนนะ มันก็จะฝืดๆนิดนึง โอเค เดี๋ยวตัดไปที่ปั่นเสร็จแล้วครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับ ผมว่าพอปั่นด้วยตัวเจ้าเครื่องปั่นแบบโบราณตัวเนี้ย ผง ผงมันอะ ผงกาแฟที่มันปั่นออกมาแล้ว มันได้ตามแบบที่ผมต้องการอะ บางทีไอตัว ตัวรุ่นใหม่อะ ปรับยังไงมันก็ไม่ได้ ตรงนี้มันก็แล้วแต่ฟิลคนนะ อืม นี่ฮะ กลิ่น กลิ่นส้มออกมาชัดเจนนะ กลิ่น Rum ชัดเจน ผลเบอร์รี่สดมีครับ แต่หากล้วยก่อน กล้วยนะ ถ้า ถ้ามันเป็นกลิ่นนั้นนะ อาจจะเป็นแบบกล้วยสุกนิดๆอ่ะ มันจะมีเหมือน เหมือนกลิ่นของแบบผลไม้สุกนิดๆ เดี๋ยวเรามาชงกันเลย หลังจากที่เราล้างกระดาษแล้วนะฮะ ก็ใส่กาแฟลงไป อ่า ได้แล้วนะครับ ขยับมันนิดนึง เกลี่ยเกลี่ยกาแฟอย่างนี้ ให้เรียบ แล้วก็ใช้ปลายช้อนเนี่ยนะฮะ ทำเป็นร่องนิดนึง อ่า หลังจากนั้นเซตศูนย์นะครับ โอเค น้ำเตรียมไว้แล้ว สามร้อย จับเวลา สาม นาที การเทน้ำ ผมบอกว่าแล้วแต่สไตล์เลย เราจะเริ่มกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไป ครั้งแรกเนี่ยที่หยอดน้ำลงไปเนี่ยก็พยายามจะยังใส่ไม่มากนะ ประมาณ สามสิบสี่สิบ เนี่ยเพื่อให้น้ำร้อนกับกาแฟเนี่ยไปทำปฏิกิริยากัน เหมือนเป็นการวอร์ม ผงกาแฟไปในตัวนะฮะ อันนี้ก็ฟังเขามานะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะหยอดครั้งที่สองต่อ นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ชงเสร็จแล้วนะฮะ ชงแล้วตามสูตรนะ รายการเรา เราก็จะชิมแบบร้อนกันก่อน นะครับ ชิมแบบร้อนให้ โอ้โห ต้องบอกว่าแค่ผมแกว่งกาแฟเนี่ย กลิ่น กลิ่นขึ้นมาเลยนะ กลิ่นส้ม กลิ่นแบบเบอร์รี่สดเนี่ย ขึ้นมาชัดเจนมาก อืม แล้วก็ลำ มาฮะ ลองดูนะ ต้องบอกว่าสีของตัวกาแฟเนี่ย สีของน้ำกาแฟวันนี้ มันจะออกสีเหมือนชา นะครับ ขอหากลิ่นตามหน้าซองเขานิดหนึ่งนะฮะ อย่างผมบอกส้มชัดเจน เบอร์รี่สดชัดเจน Rum ชัดเจน กล้วยเนี่ยผมไม่ค่อยเจอ แต่มันจะมีปลายๆเหมือนกล้วยหอมสุกอะ ไม่แน่ใจว่าใช่กลิ่นนั้นหรือเปล่า สิ่งที่แปลกใจผมนะ ผมมีความรู้สึก รับรสได้คือมันไม่เปรี้ยวครับ แล้วมันมีความความขมอ่ะ อยู่ตรงเนี้ย โคนลิ้นอ่ะ มันเหมือนกับกินชา ชาที่มันมีความขมของชาอยู่ในในลิ้นอ่ะ อืม พอครั้งที่สองเข้าไปเนี่ย ความเปรี้ยวมันมานิดๆเปรี้ยวของผลไม้ นะฮะก็คือน่าจะเป็นพวกเบอร์รี่กับส้มนั่นแหละ แต่ยังคงมีความเป็นกลิ่นชาอยู่ อืมแล้วก็จะมี Rum กลิ่น Rum อะนะ มีแล้วก็ กลิ่นกล้วยเนี่ยมันจะมาแบบ ไม่ยังไม่ค่อยชัดอะมันจะมาเหมือนมันลอยๆผ่านไป <laughs> อะไรประมาณอย่างเงี้ย อ่าก็คือสรุปนะผมว่า อ่าปกติผมเป็นคนกินกาแฟเข้มนะฮะพอมาเจอคั่วอ่อนตัวนี้ เนาะผมว่าโอเคเลยนะ รสชาติดีกลับกลายเป็นว่ามีความขมอยู่ในปากด้วยเนาะหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะไปทำแบบ ดริปเย็นครับ เอาละครับหลังจากที่เราได้ชิมแบบร้อนไปแล้วใช่ไหมผมก็เอาไป cool down มาแล้วนะฮะ cool down สามนาทีนะครับเราก็ได้มาแล้วนี่ นี่นะครับพอเราได้มาเป็นกาแฟเย็นในแก้วแล้วเนี่ย ต้องบอกว่ากลิ่นอะความชัดเจนของกลิ่นมันจะหายไปเลยนะไม่เหมือนตอนเราเปิดถุงตอนเราปั่นหรือตอนเราชิมแบบที่เป็นกาแฟร้อน สีมันเนี่ยก็เหมือนกับสีแบบพวกชา นะฮะ อ่า ต้องบอกว่าพอมาชิมแบบเย็นนะฮะ มันได้อย่างแรกที่พอเข้าปากไปอะกลืนลงไปเนี่ยต้องบอกว่ามันได้เรื่องของความสดชื่นเนาะเพราะมันเป็นกาแฟเย็นสดชื่นเหมือนแบบว่า มันมีความเปรี้ยวเล็กๆของเปรี้ยวผลไม้นะซึ่งผมก็คิดว่ามันก็คือพวกเบอร์รี่ต่างๆ จิบที่สองเข้าไปนะฮะผมกับมีความรู้สึกในปากนะมันจะฝาดเล็กๆแล้วก็มีความขมเหมือนตอนแรกที่ผมบอกในช่วง แบบชงร้อนอะชิมแบบร้อนอะมันจะมีความขมอยู่นะฮะแต่มันแต่มันจะบางๆ อืม แต่ผมขอแนะนำนะผมว่าดื่มเข้าไปแล้วมันสดชื่นนะฮะมันจะได้เรื่องของ อ่าความสดชื่นเรื่องของกลิ่นเบอร์รี่เล็กๆมีความขมหน่อยๆนะมันไม่เหมือนดื่มกาแฟมันเหมือนดื่มชา นะก็ตัวนี้ฮะ ก็จากเรายังไม่ได้บอกเลยนะว่ามันมาจากโรงคั่วไหน Good Coffee and Roaster นะเดี๋ยวผมขึ้นเพจเขาไว้ให้ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ แนะนำให้เพื่อนๆได้ไปลองชิมกันดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตฝาก product ของผมด้วยอีกหนึ่งตัวนะฮะเป็น drip bag หรือกาแฟพร้อม drip สิบเก้า Coffee นะฮะเปิดออกมาเนี่ยมันจะมีซองแบบนี้อยู่ห้าซอง นะครับเป็นกาแฟแบบพร้อม drip พอฉีกออกมาเนี่ยมันก็จะมี ถุงอยู่ข้างในเราแกะเราก็มาวางของแก้วแล้วเติมน้ำร้อนเข้าไป นะฮะมันก็จะได้กาแฟ drip ง่ายๆเหมาะกับยุคสมัยนี้มากๆที่ ร้านกาแฟไม่ได้เปิดให้นั่ง หรือเปิดให้เข้าไปใช้บริการแบบนั่งได้นะฮะก็ ติดต่อซื้อตัวนี้ได้เอาไป drip ที่บ้านเองหรือเพื่อนๆจะมีอุปกรณ์อยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำกาแฟตัวนี้นะ เป็นกาแฟที่มีกลิ่นของส้มนะฮะแต่รสชาติออกไปทางชานะครับไม่เปรี้ยวมากมีความขมเล็กๆอ่า ยิ่งชงแบบ เป็นกาแฟเย็นนะ สดชื่นมากนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ ชิมชมดมกาแฟ by ครัวมณฑลหนึ่งกันด้วยนะครับ อี พี หน้าผมก็จะมีกาแฟไทยดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยครับ อี พี นี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ